ผมไปหาเล่ามาตัว ครับผม หมอลำขวัญใจแฟนๆยังเหนียวแน่น สวัสดีครับหมอลำขวัญใจแฟนๆสวัสดีพี่น้องปองปายนะครับอันนี้ไล่สด ไล่สดสิเอาไปลง YouTube ทักทายครับพี่น้องทางบ้านนะครับตอนนี้แม่นจักรพันธ์มา หา อาจารย์แต่งนิทานก่อนล่ำ นะครับมาเล่นมายามมายามมากินข้าวนำ ตอนนี้เป็นบรรยากาศอยู่ เขาเอื้อนบ้านสวนเนาะพ่อเนาะบ้านสวนนะครับเบื้องรอบข้างรอบบริเวณ สถานที่อีพอสุดยอดครับ ดอกไม้นี่ ก็มีแต่สื่อมงคลอันนี้อหย่างนี่ โอ้ยภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก มงคลชีวิต คำคูณ
กำลังเฮ็ดคือกัน
มีมีหยังอีกพ่อมีหยังอีก ตามรอยพ่อตามรอยแม่เว้ยนี่มักผมสิไปเฮ็ดจังสี่อยู่อะอยู่สำนักงาน ขวัญใจแฟนๆสิเฮ็ดจังสี่ล่ะ มักสถานที่มื้อนี้อยู่กับครูตั้มผู้เบสครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับ บักอัด มื้อนี้ลูกเมียอยู่ไสล่ะ
โอ้ยบ่มีลูกมีเมียเป็นบ้าบ่
<laughs> แล้วก็พ่อลุงเต๋า
สวัสดีค่ะ
<laughs> กับเพียงกอ
สวัสดีค่ะมาเด้อค่ะกินข้าวสวน
ได้หยัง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 
และตำบังฮูค่ะ
ได้ตำบักคุง
ก็คุณพ่อ
โอ้ยลืมบอกปลาแดกมาฝากอีพ่อพ่อมันมีปลาแดกเป็นของเจ้าของตัว
คุณพ่อได้ปลามาให้เผาโตนึงปลา
ถึงคาม
เออ
เดี๋ยวไปเผาที่เผานี่คือเผาใส่
ธรรมชาติ
เผา ใส่ก็ได้
ท่านท่านยัง
ครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟ
ทักทายครับพี่น้องครับสวัสดีครับนี่ครับอันนี้พ่อ นี่ครับพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
ผู้ผู้แต่งก่อนล่ำให้หลายหลายคณะ
แมนครับ
เนี่ยคณะไหนที่ปอดหลักๆเดี๋ยวนี้
ตะกี้กับรัตนศิลป์ล่ะครับตะกี้ครับเพชรสยามธุรกิจบันเทิงของป๋าวิเชียรโรจน์ชมพู
โอ้
หลายๆเรื่องแล้วก็มันหลาย
อืม ไม่หลาย <laughs> ใจก็น้อยกับเมียน
ครับ ของใจเกินร้อย แมน
ศิลปินผู้ไทย
แมน
สาว น้อยเลยครับ
สาวน้อยบ่ได้เฮ็ดครับ
โบครับครับและที่สำคัญครับขวัญใจแฟนๆอี
ครับปีนี้ฝากขวัญใจแฟนๆนะครับครับของศิลปินผู้ไทยนะครับของพอวี่เด้อนะครับ
ครับผม
ปีนี้นะครับ
เอาไม่ต้องคุยกัน
ครับ เดี๋ยวขอเวลาไปดังไฟก่อน
เอาเอาได้ได้เออได้ได้ได้ครับได้ได้ได้ให้พ่อเราไปดังไฟให้
พ่อจะเผาปลาค่ะ
หิวเข่าพี่น้องเอ้ยสวัสดีทุกอุ้ยสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆกลุ่มนะครับกดแชร์กดไลค์ออกไปพี่น้อง
กด
ขอคนละหนึ่งแชร์
ใจรัว
อันนี้พี่อังกอร์
มาเด้อค่ะตำบักฮุงค่ะข้าวเช้า
ผ่านมาแซ่บแท้
บัทันอีกตำฟันอยู่ค่ะหิวข้าวค่ะบัทันได้กินแตะเช้าคุณ
เย่ อืม ปลากระป๋อง
โลซา ปลากระป๋องโลซา
อยากเฮ็ดอันนี้เมีย
ปลากระป๋องปลาเก้าแม่ขั้ว
อยากเฮ็ดปลากระป๋องเมียเป็นแบรนด์ของเจ้าของเมีย
เฮ็ดทำไม
พระเอกเปิดตัวนางเอกมือไหนเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ ฝากติดตามเพจ หมอลำขวัญใจแฟนๆไปเด้อ
ขอขอไม่สาม
เร็วๆนี้สิประกาศ ศิลปิน ว่ามีไผแดใบให้ผู้หนึ่งก็ได้ เฮ้ยบ่ใบดีกว่าเอาล่อรุ่นดีกว่ามันสิบ่เซอร์ไพรส์
เอากับใบตอนนอกกับสิใบให้
ใบดูเอา
นี่นางเอกนายผู้นั้นสิใบให้ฟังค่ะชื่อหยัง
บอกดีๆ โอ้ย
เอาใบเนาะ
ใบ อีบ่อดังไฟให้โอ้ยขอบคุณการต้อนรับ เตรียมฮอดเครื่องตำบักหุ่งไว้ให้ลูก
แบบอยู่แบบบ้านนอกบ้านนอก
อยู่แบบบ้านนอกครับ
อยู่แบบพอเพียง
อยู่แบบพอเพียง
นี่เป็นบ้านสวนโมเมนต์บ้านหลักบ้านสวนแต่จะเขียนก่อนล่ำตอนรับแขก
อืม โอ้มาจะเขียนก่อนล้ำตอนรับแขก อันพ่อได้จักฉากแล้วตอนนี้ของแม่น่ะ
สี่ฉาก
ได้สี่ฉาก
เดี๋ยวมันก็คอยรู้ไปเราเมื่อคืนนี่คุยกันโดนกันเลยบ่ได้เขียน
<laughs> เมื่อคืนโทรมากวนนี่พ่อโทรมากวนนี่พ่อเป็นชั่วโมงคุยกันเรื่องกันก่อนล่ำของขวัญใจแฟนๆ
ก็เลยไปเลยไปก็ลอยไปเลย
เดี๋ยวถ่ายพ่อดังไฟดังอย่างก้อนสีล่ำให้ฟังจักหน่อย สำรวจบ้านของพ่อ รอบข้าง พี่ นี่เทิงเฮียน โอ้ยปลูกผักนี่เสียจังสี่ล่ะเสียจังสี่เลยอยู่บ้านโศกอีหลี เฮ็ดไว้ ไว้ถ้าต้อนรับเด็กน้อย แบบสวนธรรมชาติ ทักทายพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ นะครับผม อันนี้ห้องน้ำโอ้ยมัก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  บ้านพักคนใจเป็นแฟนกับสีเฮ็ดห้องน้ำแบบซี่เด้อ <laughs> เฮ็ดแบบซี่เลยมันเถาะ วันที่ห้าเปิดเปิดบัตรขาย birthday หัวหน้าแมนทักเพจหมอลำคนใจเป็นแฟนขอบคุณนะครับแอดมิน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ให้การต้อนรับกับหมอลำขวัญใจเป็นแฟน อี พี ที่หกนี่เป็นวันเกิดแม่นพี่น้อง เป็นวันเกิดแม่นวันที่ห้าตุลา ห้าตุลาก็ยังเหตุกลุ่มปิดนะครับไม่อนุญาตให้ บุคคลภายนอกเข้ามายังเรายังอยู่ในมาตรการคือเก่านะครับผมบัตรราคารอบนี้ห้าสิบเก้าบาทพี่น้องกดแชร์ออกไปกดแชร์ออกไปเด้อ อันนี้เป็นสวนโอ้ฝนตกใส่น้ำเต็มแล้วตัวนี้ มักมักแห้งพี่น้องเอ้ยมักมักแห้งสิไปเฮ็ดจังซี่แหละอยู่บ้านโศกให้เด็กน้อยอยู่เขาสิอยู่แบบธรรมชาติสิปลูกฝังศิลปินให้อยู่กับธรรมชาติ มันเถาะ แช่ให้แล้วขอบคุณครับ บ้านของอาจารย์ สายฝน
สายฝน
ผู้แต่งนิทานก่อนล่ำถึงบทลายก็ต้องลาย สิไปโง่ดอกมันยังเต่าเต่าล่ำด้วย ฮัลโหล ก่อนลำเมพินนภาพองพันก่อนลำหมอลำใจเกินร้อย ฮะต้องให้อังกอร์เดี๋ยวก่อน อังกอร์ ลำก่อนนี่ของอาจารย์เนี่ยเร็ว ของเมพินนภาพองพัน
แท้แท้แท้
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบเสียงเสียงจินตลา
เพชรปดรายก็ต้องรายสปิกงาดึกมันยากเกิน ผู้ใด ผู้ใดหยังก่อ
ผู้ใดสั่งมาสิเงึด
ผู้ใดสร้างมาสิเกิดเดือด
ขึ้นว่าโกงบ่เคยย่าน
ขึ้นไปจองบักเคยเกิดยาเดือด
เอาบัดนี้เอาเสียงสิริพรด้วย
ไปหาอะไรอ่ะฉันบอกบิวต้นนี่
<laughs> เอ้ยนี่นี่นี่เอาละเสียก่อนละอาจารย์เหมือดเว้ยเพิ่นเฮียงแต่งไม่มวน นั่งเท่นั่งข้างล่างนี่แหละพ่อจังธรรมชาติดีบรรยากาศดี
ไปนั่งบนบ้านเลยล่ะไป
นะครับนี่พ่อ
มักบ่พักขะแยงเก็บเอาเด้อ
มีปุ่ม กดหากบ่ <laughs> อังกอมีอะไรเบิ่งเจ้า อังกอ มีอะไรว่ามีปุ่มกดหากบ่แล้วสิกดหากเสียงเจ้าล่ำแหม แอดมินปักหมุดอันนี้ให้หน่อยเร็ว ปักหมุดงานวันเกิดวันที่ห้าตุลาให้หน่อยเร็วห้าห้าพี่น้องอยากเข้าไปอยู่ในกลุ่มล่อกับอีพีต่อไปวันที่ห้าตุลา พี่พ่อเห็นยังโอ้ยป่า กว่าป่าให้ลูกโอ้ยเนาะ ทักมาเซลซื้อๆตั้งไหนจังจงไว้ให้
แล้วก็มาพอ
โอ้ยคำว่าพอมื้อนี้แม่นจักรพันธ์มาขอเป็นลูกเป็นอีพอ มาขอเป็นลูกอีพอมื้อนี้ มากับมูสวัสดีทุกคนนะครับทุกๆกลุ่มนะครับ เอฟ ซี ทุกๆบ้านตอนนี้อยู่กับแม่นจักรพันธ์ นะครับกับเพจหมอลำขวัญใจเป็นแฟน อีกจักน้อยก็สิเปิดตัวศิลปิน จังใดก็ฝากติดตามไว้เด้อมีอะไรใบให้ได้มีนั่งอีกผู้ใดอนุญาตให้ยายไล่ใบได้ ยายไล่สิฮู้ว่าผู้ใดคือศิลปินหลักของขวัญใจแฟนๆ เจ้าก็จะมาฮู้คักฮู้เนี่ยแท้แม่จะเป็นไผกันเนี่ยเจ้ามารายงานตัวข่อยเดี๋ยวนี้
ใส่อย่างอัด
เจ้าคือฮู้คักฮู้เนี่ยแท้เจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ดู
เอาใส่เอาไว้ใส่ผัก
แอดมินปักหมุดให้แล้วขอบคุณมากนะครับคุณอเอ็ม คุณอเอ็มปักหมุดไว้ให้ตอนนี้สองร้อยท่านแล้ว ปักหมุดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องคลิกตรงนี้ส่งสลิปเข้าไป
หอมหอม
ห้าสิบเก้าบาท
แล้วแต่แง่
ห้าสิบเก้าบาทหรือว่าพี่น้อง
พอแล้ว
อยากสมทบี
ก บสาว
ซอยค่าขนมศิลปินี
ก บสาว
ร้อยบาทก็ได้พันบาทก็ดีครับ <laughs> หมื่นบาทก็แห้งดีครับผมสองหมื่นสามหมื่นแสนหนึ่งก็แห้งดีครับ
คนขายหน้ามาโหลดคัสนามา
<laughs>
ขายมาเลยค่ะหน้ามีผู้ใดมีให้มีหน้าขายเลยค่ะ
ขายมาอย่าง
ขายมา ให้ยืมนะเจ้า
<laughs>
อยากได้เฮียนคืออีพ่อเพิ่นบ่ทันได้มีงบ
พี่อังกอร์ครับ อ่าขออนุญาตอีพอเอเด้อนะครับ พี่อังกอร์สิไปอยู่สั่งสีสันครับหมอลำขวัญใจเป็นแฟนเออมานี่ดูแต่ว่าเป็นตัวใดก็ขวัญใจเป็นแฟนอยากเป็นอย่างก็อยากเป็นนางเอกก็ตี
จะเป็นนางเอกบังดูตาดู
ตาเป็นอย่างนั้นคือตั้งสั้น
หาตาเอกเนาะ
<laughs> ล่ำดูล่ำดู
น้ำมาจังไหน
มีก่อนล่ำก็ได้อันนี้ก็อันเพลงอย่างก่อนถึงซ้ายเดือนกุลาอีอย่างก็เพลงเจ้าหน่อย
โอ้ล่มซาเขาหลายใจกันแล้ว
เอาเอาดูด้วยเสียงสดๆตัว
เขา ออกห่วงเป็นพวงกลม เธอใส่ลมลมเป็นลาง จากว่าเป็นลมหนาวเรื่องลมอย่างน้องแม่ป่า มาคือบา ดอกผัดเฮง
สาวน้าหัวใจเล้ง
มึงเป็นสิริพรละต้น
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีโอ้ยเอาละ
กิน เออ ก็กว่าในการจัดการ
มันสิแหบอีหลี
ในงาน
ให้หนึ่งร้อยบาทขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ให้คอยตี
ให้คอย <laughs> ปักหมุดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเด้อนะครับกับกลุ่มวันที่ยี่สิบโอ้ยกับวันที่ห้าตุลา
ฮะ จะไม่ยิบเกียดยังอีก
มา คอยลืมเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์แช่ของเจ้าของก่อน
เสียมันเนี่ยตรง
กดแชร์ออกไป โทรศัพท์ข่อยอยู่ในรถบอกกับพี่น้องให้จะเข้าในข่อยย่างไปเอาโทรศัพท์ในรถจะเข้าก่อน
วันที่หาเด้อพี่น้องวันเกิด อัน
ประทา
หัวหน้าเขามาเบิ่งกันหลายๆเด้อบัตรราคาห้าสิบเก้าบาทค่ะทำบุญช่วยกันนะคะน้ำท่วมนะคะ
จะถ้าจะเขียนจะไป
ราคาห้าสิบเก้าบาทนะคะกดกด
ถ้าจะเขียน
ตรงลิงก์ที่เดิมนะคะลิงก์หรือปักหมุดก่อน
กินก่อนไปลูก กินไปก่อน
กินนี่เขาเอามาเขากับพวกนั้นกินนี่เตี๋ย กินเรื่องเตี๋ย
ขอเสียวทั้งเทิง
บ้านพละ
มาเด้อค่ะกินข้าวบันนี้
พ่อกินเลยดิ
เอาอีป่าเขากินเตรียม
ว่ามันก็สิบ่ายโมงบ่ายสองแล้วเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อรางวัลนำใจมาไล่ออนไลน์ที่ฝากมานะครับแล้วก็ขอขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ทุกๆกลุ่มนะครับที่ซอยกันสนับสนุนหมอลำขวัญใจแฟนๆฮอต อี พี ที่ห้าตอนนี้สิเข้า อี พี ที่หกครับ อี พี ที่หกเป็น อี พี วันเกิดของแม่นะครับวันเกิดแท้ๆเลยห้าตุลานะครับห้าตุลานี่วันเกิดแม่นครับพี่น้องเชิญชวนพี่น้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับพิเศษน้อยพิเศษลงมานะครับบัตรห้าสิบเก้าบาทนะครับเป็นอย่างจังเอาห้าสิบเก้าบาทเป็นอย่างคือบ่อยพี่น้องเมืองฟรีก็คือจังสี่เนาะพี่น้องเนาะก็เอาเป็นว่า รายได้ส่วนหนึ่งก็คือได้เอาไปทำบุญเอาไปทำบุญกับพี่น้องที่ประสบเอ่ออย่างก็น้ำท่วมแล้วก็เอาไป สร้างศาลา นะครับสร้างศาลา ฉะนั้นแล้วฝากพี่ฝากน้องนะครับได้เบิ้งหมอลำพร้อม ศิลปินของได้เบิ้งศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์พร้อมมื้อนั้นอีพอเอเพิ่นสิไปแสดงความยินดีนะครับในงานวันนั้นจะสิบ่สิบ่แบบห้องไห้ วันเถาะจะเป็นอารมณ์แบบ ยินดียินดีนะครับผมห้าสิบเก้าบาท นะครับเข้าไป อยู่ในกลุ่มล่อนะครับผม ครับ เพจหมอลำขวัญใจเป็นแฟน หาให้พ่อเนี่ยที่ไปแช่บอก อืม
พี่เจ้า เจอพี่
ตอนนี้กับข้าวเสร็จแล้ว กับข้าวเสร็จแล้วสิกินเที่ยงมื้อนี้
มันเที่ยงมันเป็นบ่ายแล้ว
กินกินไป
อันนั้นตัวคืน
อืมอันไหนอันไหน
ไม่เพจนี่แม่
บ่ขึ้นจังไดขึ้น
เขากูก็ว่าคืน
ขึ้นบ่ขึ้นบ่